รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบ5เสนอรายการ
ข่าวดี๊ดี
กับพี่คำรณ
ตอน 46 ปีตี้เจียงใหม่เมื่อจากมายังใหม่เหมือนเดิมตลอดเวลาเนอ <laughs> จะบอกฮือ
ขับรถสองแถวส่งให้แอวเรียน แอว
เริ่มกันที่รถสองแถวหรือรถแดงที่วิ่งรับผู้โดยสารอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่รูปร่างหน้าตาของรถอาจเปลี่ยนไปตามวันเวลาแต่สีแดงยังสีเดิม
นี่คือ รถแดง รถโดยสาร4ล้อเล็กนะฮะอยู่คู่กับเมืองเชียงใหม่มาเป็นระยะเวลายาวนาน ผมมาเรียนเชียงใหม่เมื่อปี 2521 นะครับก็เจอรถแดงได้นั่งได้สัมผัสมันแต่ว่ารูปร่างหน้าตาจะเปลี่ยนไปบ้างก็ไม่เป็นไรแต่ความเป็นสีแดงก็ยังมีอยู่บรรยากาศหวนคืน
ถนนห้วยแก้ววิ่งจากตัวเมืองขึ้นดอยยังสายเดิมแต่ขยายใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นหากติดขัดคลาคร่ำไปด้วยรถยนต์เยี่ยงกทม
ก็ไม่ได้ขึ้นรถแดงหรือสองแถวรอบเมืองเชียงใหม่มานานอุบันโดดมานานนะครับ วันนี้ได้มาสัมผัสอีกครั้งหนึ่ง40 กว่าปีผ่านพ้นมามันก็ให้ความรู้สึกไปอีกแบบหนึ่งรถก็วิ่งออกจากซอยออก <laughs> ทำไมถนนเชียงใหม่เป็นจะอี้ตอนนี้แม้จะเป็น4เลนแล้วติดกระยุกกระยักกระยุกกระยัก
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ของเรางามพร้อมสมบูรณ์ลำเนาที่พวกเราแสนภูมิใจ
ผ่านหน้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่เคยมาเรียนเมื่อ 46 ปีที่แล้ว
ตัวนี้คือ ทางเข้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่วันที่ 21 วันล่าสุดนะที่ผมมายืนหน้า ทางเข้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ปี 2521 ผมเดินเข้าประตูนี้ครับพร้อมพ่อ พี่เขย พี่สาวมาส่งผมเรียน4คนนั้นนะครับตายไป2 <laughs> พ่อผมตายพี่เขยตายพี่สาวก็แก่แล้ว <laughs> แล้วผมจะหนุ่มอยู่ได้ยังไงนะครับ
พ่อครูบาศรีวิชัยอยากได้สะใภ้อยุธยา
แวะไหว้ครูบาศรีวิชัยพระนักบุญผู้ทำทางขึ้นดอยสุเทพปัจจุบันมีการรับน้องมช.เดินขึ้นดอยอยู่ทุกปี
ก่อนจะขึ้นดอยสุเทพเราก็มาไหว้ครูบาศรีวิชัยเพราะว่าท่านเป็นผู้นำกำลังของชาวบ้านสร้างทางขึ้นดอยสุเทพนี่เป็นนักท่องเที่ยวนะที่มาจากเม็กซิโก
<laughs> Very amazing.
The Chiang Mai is beautiful.
เขาชอบเมืองไทยแล้วก็กำลังเรียนรู้วัฒนธรรมประเทศไทยแล้วรู้สึกว่า กำลังรักหลงรักเชียงใหม่
<laughs> นี่คือเม็กซิโก โอฮะอะโฮเม็กซิกัน มาเที่ยวเมืองไทยสนุกเจิดฉันมาเที่ยวบ้านฉันที่เชียงใหม่เอ่ยขอให้เพลิดเพลินในแผ่นดินนี้
โอ้ดอยสุเทพนั้นงามคู่ปฐพี
11 กิโลเมตรเดินทางขึ้นถึงพระธาตุดอยสุเทพมนต์มัดใจคนไทยและคนทั่วโลกให้คิดถึงเชียงใหม่ได้ตลอดเวลา
แล้วเราก็ขึ้นมาถึงองค์พระธาตุดอยสุเทพสมใจก่อนดวงอาทิตย์ลาลับไปแสงสุดท้ายก็สาดส่งให้เห็นความงามสีทองและครั้งไรก็ตามแต่ ที่ผ่านมาเชียงใหม่ถ้ามีโอกาสนะครับ ก็จะมาไหว้พระธาตุดอยสุเทพมาหาของดี ที่วัดดอยสุเทพว่าแล้วก็ได้จริงอ่ะ <laughs>
บนนี้ทำให้เราเห็นดาวบนดินหรือตัวเมืองเชียงใหม่ยามค่ำคืนเชียงใหม่หรือเมืองใหม่ที่พ่อขุนเมงรายได้ย้ายจากเวียงกุมกามแถวอำเภอสารภีมาตั้งอยู่ที่เชิงดอยแห่งนี้น้ำก็ยังตามขึ้นมาท่วมได้
โอ้เวียงพิง แม้นฉันจากไปแสนนานแต่ความหมุนเวียนแห่งการ
46 ปีที่เราเก่าเราแก่ลงไปแต่เจียงใหม่ยังคงใหม่สมจื้อเนอ <laughs> จะบอกฮือ
และนี่คือ 40 ปีรวมรถ มนต์ของเมืองเชียงใหม่ที่ใครๆก็อยากมา ไม่ว่าคุณไม่ว่าผมหรือพี่น้องทั่วทั้งโลกนี้ <laughs> เนอจะบอกคือ <laughs>
เชียงใหม่ใครๆก็รู้จักทุกคนม่วนคักเมื่อได้มาเชียงใหม่ไอ้นู่นไอ้นี่มันดีถูกใจ ไม่ว่าปีไหน